ก็สวัสดีนะคะมาพบกันหน้านะคะวันนี้นะคะนาคก็อาจจะมาทำคลิปหวยรัฐบาลไทยนะคะนาคจะเอาสูตรทั้งสามสูตรเนี่ยคือมาให้เพื่อนๆพี่ได้ดูนะคะว่า สามสูตรนี้นะคะคือมันเดินดีนะคะแล้วอีกอย่างหนึ่ง อ่างวดที่จะออกเนี่ยก็คือสิบเจ็ดมกราหรือสิบหกมกราปีหกห้าเนี่ย สามชุดนี้นะคะคือตัวเลขมันไม่เหมือนกันนะคะเพื่อนพี่ ถ้าตัวเลขมันไม่เหมือนกันมันก็สามารถที่จะคั่วสามตัวได้เลยนะคะเนาะแต่ทุกอย่างนะคะเนี่ยค่ะเดี๋ยวเรามาดูคำเตือนจากช่อง วิดีโอนี้นะคะจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลประเทศไทยนะคะเป็นการคิดคำนวณตามหลักทางสถิติโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟังทางช่องไม่ สนับสนุนในสิ่งที่ผิดกฎหมายนะคะนี่ค่ะเดี๋ยวมารับชมกันเลยนะคะ ชุดนี้นะคะชุดนี้จะเป็น นับเพิ่มเจ็ดหลักนะคะชุดนี้จะเป็นชุดนับเพิ่มเจ็ดหลักนะคะชุดนี้นะคะเพื่อนพี่ชุดนี้ไม่ต้องคิดนะคะ ไม่ต้องคิดไม่ต้องคำนวณนะคะเพื่อนเพื่อนพี่ตั้งหลักเลขที่ ผลหวยออกนะคะแล้วก็นับเพิ่มไปเจ็ดหลักนะคะ แล้วสูตรนี้นะคะนาคบอกไว้ก่อนนะคะชุดนี้นะคะ สูตรเดียวสามารถที่จะดัดแปลงไปใช้ได้หลายๆแบบนะคะเพื่อนพี่สองตัวก็ได้นะคะนาคบอกไว้ก่อนนะคะสองตัวบนได้สองตัวล่างได้นะคะในหนึ่งสูตรนะคะเราสามารถ ปรับเปลี่ยนนะคะคือใช้ได้หมดนะคะแล้วก็ สูตรไม่จำเป็นที่จะต้องมีเยอะนะคะเพื่อนพี่ถ้าเป็นส่วนตัวหน้านะคะ น่าคิดว่าอย่างนั้นนะคะเพื่อนๆพี่ดูนะถ้าสูตรไหนที่มันหลุดเราก็ค่อยหาสูตรนั้นๆนะคะขึ้นมาแทนนะคะ เนี่ยค่ะแล้วงวดที่จะออกนะคะก็คือสิบเจ็ดมกรานะคะสิบเจ็ดหรือสิบหกมกราปีหกห้านี่แหละ อ่าสูตรนี้นะคะนับเพิ่มแต้มได้สองได้สามได้สี่นะคะเพื่อนพี่ดูนะ แล้วก็ชุดนี้นะคะ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เพื่อนเพื่อนพี่ดูนะ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ งวดที่แล้วนะคะ นาคบอกว่าแปดกับเจ็ดนะคะ แปดกับเจ็ดนะคะเพื่อนพี่นะคะ ที่นาคเขียนไว้ตรงนี้นะคะแปดกับเจ็ดไม่สามารถที่จะมาคู่กันได้นะคะแต่ถ้าแปดมาเจ็ดจะตายทันทีนะคะสูตรของนาคคือมันบ่งบอกอย่างนี้นะคะเพื่อนพี่เนาะเพราะฉะนั้นก็คืออันนี้นะคะ อันนี้มันก็จะไปทางแปดนะคะก็คือแปดมานะคะศูนย์หกแปดนะคะ แล้วงวดนี้นะคะ นาคคิดคำนวณออกมานะคะ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อันนี้ก็ไม่ต้องไปคิดอะไรนะคะ เพื่อนพี่ อันนี้เราก็ไม่ต้องไปคิดอะไรนะคะ แค่กดเครื่องคิดเลขนะคะ เพื่อนพี่ เนี่ยค่ะ ศูนย์นะคะ หกแปดนะคะ แล้วก็คูณ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ หวยจะออกมาเจ็ดนะคะ แต่คือมันได้เจ็ดตัวเดียวนะคะ แต่หน้ากันไปหนึ่งนะคะ แค่นั้นจบนะคะ เพื่อนพี่ไม่ต้องคิดอะไรเยอะ แล้วก็ชุดนี้นะคะ อีกสูตรนี้นะคะ หมื่นพันนะคะ งวดที่แล้วนะคะ งวดที่แล้วได้สองได้หนึ่งได้ศูนย์เนี่ยค่ะ นาคเอาสูตรนี้นะคะ คือไปเทียบกับชุดนี้นะคะ เพื่อนพี่ ไปเทียบกับ ไปเทียบกับชุดนี้นะ นาคไปเทียบกับชุดนี้นะคะ ไปเทียบกับนับเพิ่มแต้มเจ็ดหลักนะคะ อันนี้นะคะ อันนี้คือได้สองได้หนึ่งได้ศูนย์ อันนี้ได้เก้าได้ศูนย์ได้หนึ่ง เพราะฉะนั้นคือ มันชนนะคะ ก็คือชนหนึ่งกับชนศูนย์นะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นคือชุดวัดใจของหน้านะคะ ก็มีห้า มี อะไรอ่ะ มีหก มีสี่ มีสาม แต่หกของหน้าคือมันดับนะคะ เพื่อนพี่เนาะ แต่มันก็ดับไม่อยู่นะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็นาคเอามาตัดตัวนี้นะคะ ก็คือมันมันก็โอเคอยู่นะคะเนาะ มันก็เด่นขึ้นมาเป็นเป็นศูนย์นะคะ แล้วก็ตรงนี้นะคะ แปดกับเจ็ดก็คือมันบ่งบอกนะคะ ถ้าแปดมาเจ็ดตายนะคะ มันก็จะประมาณนั้นนะคะ เพื่อนพี่ อันนี้ของนาคมันจะเป็นประมาณนี้เนาะ แล้วทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ เพื่อนพี่ดูนะ สูตรนี้นะคะ นาคคิดออกมานะคะ ที่จะออกงวดใหม่นี้นะคะ ได้ศูนย์ได้เก้าได้ได้แปดนะคะ แล้วอันนี้นะคะก็คือได้สองได้สามได้สี่ แล้วอันนี้ก็คือเจ็ดกับหนึ่งไม่มีสูตรไหนตัวเลข คือชนกันเลยนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะสามสูตรนี้นะคะ เพื่อนพี่สามสูตรนี้นะคะ เราสามารถไขว้ ไขว้เป็นสามตัวได้เลยนะคะ เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวนาคขอลองทำดูก่อนนะ <laughs> แต่ตัวเลขมันจะออกมาแบบไหนคือนาคไม่รู้นะคะ เพื่อนพี่เนาะเพราะว่าตัวดับตัวอะไรนาคก็ยังไม่ได้ทำนะคะ อันนี้แบบง่ายๆเลยนะคะ เพื่อนพี่แบบง่ายๆเลยนะคะเนาะ อันนี้ตั้งเลยนะคะเจ็ดกับหนึ่งนะคะ แล้วก็สองสามสี่นะคะ แล้วก็ ศูนย์เก้าแปดนะคะ อ่าเดี๋ยวนาคจะคั่วให้ดูนะคะ มันจะมาประมาณนี้แต่จริงๆแล้วอันนี้คือมันต้องคั่วคู่กับตัวนี้นะคะ เพื่อนพี่เดี๋ยวนะคะ เพราะว่ามันจะได้ทำเป็นล็อกได้เพื่อนๆพี่จะได้ไม่งงอ่ะเดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวหลักเจ็ดมาทางนี้เลย อันนี้เลขตรงนี้มีสามชุดนะคะเราต้องตั้งหลักอย่างเงี้ยคือสามชุดนะคะ แล้วเราก็เอาตัวเลขที่เหลือนะคะคือเสียบได้เลยนะคะ ขั้วสามตัวไม่ยากนะคะเพื่อนพี่อ่ะ เนี่ยค่ะ แล้วเราก็เอาศูนย์ เอาเก้าเอาแปด ใส่เลยนะคะจะใส่ตรงไหนก็ได้นะคะจะใส่หน้าใส่หลังก็ได้นะคะเพราะว่าอันนี้คือมันเป็นชุดโต๊ดนะคะ นะคะอันนี้คือศูนย์อันนี้คือเก้านะคะ อันนี้คือแปดนะคะ นาคว่าศูนย์มันจะตามต่อหรือเปล่าเพื่อนๆพี่ลองดูนะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นคือตัวดับนาคยังไม่ได้ทำนะคะเนาะถ้าตัวดับทำนะคะก็มันก็สามารถที่จะเอามาดูได้นะคะเนาะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็คือแล้วก็ชุดนี้นะคะนาคก็ยังไม่ได้ทำนะคะถ้าชุดนี้มันทำขึ้นมาแล้วนะคะคือมันก็ มันก็จะบ่งบอกหลายๆอย่างนะคะเพื่อนพี่เนี่ยตัวนี้นาคยังไม่ได้คัดขึ้นมานะคะเนาะ เนี่ยถ้าจับสามตัวออกมาแล้วคือมันจะได้ประมาณนี้นะคะเพื่อนพี่นาคเอาไว้ให้เพื่อนเพื่อนพี่ลอง พิจารณานะคะเนาะแต่ที่นาคทำชุดนี้ขึ้นมาก็คือหนึ่ง ตัวเลขสามสูตรเนี่ยคือมันไม่ไม่เหมือนกันเลยนะคะนาคก็เลยคั่วง่ายนะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะคือมันต้องดูองค์ประกอบหลายๆหลายๆส่วนนะคะเพื่อนพี่หลายๆส่วนหลายๆแบบนะคะเนาะ หลายๆส่วนหลายๆแบบนะคะ เดี๋ยวนะคะหน้ากล้องให้เนี่ยค่ะเพื่อนๆพี่ดู อันนี้นะคะจริงๆแล้วตัวเนี้ยมันคิดได้มันคิดได้เจ็ดตัวเดียวนะคะ แล้วก็ อันนี้นับเพิ่มอันนี้สูตรนับเพิ่มนะคะ อันนี้นับเพิ่มเจ็ดหลัก อันนี้ก็หมื่นพัน อันนี้ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นี่ค่ะ ไม่ต้องไปอะไรเยอะแยะนะคะเพื่อนพี่ถ้า เดี๋ยวอันนี้คือชุดนี้มันออกมาเป็นลักษณะอย่างนี้นะคะเนาะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะนาคบอกไว้ก่อนนะคะเดี๋ยวมันต้องดูองค์ประกอบรอบนอกอีกหลายๆอย่างนะคะเพื่อนๆพี่เนาะก็คือหลักๆเลยก็ต้องดูจาก จากตรงนี้นะคะเนาะ ไอชุดนี้นาคยังไม่ได้คัดนะคะ ชุดนี้ยังไม่ได้คัดขึ้นมาถ้าชุดนี้คัดขึ้นมาแล้วนะคะเราก็มาสามารถที่จะมาดูตรงนี้ได้เนี่ยค่ะ ถ้าตัวเลขมันยังอยู่นะคะ เพื่อนพี่อันนี้ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะ อันนี้นับเพิ่มเจ็ดหลัก อันนี้คือพันหมื่นนะคะ อันนี้คือสูตรพันหมื่นอันนี้นับเพิ่มเจ็ดหลัก อันนี้ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์เนี่ยค่ะ สามตัวออกมามันก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนาคไม่สามารถที่จะรู้ได้หรอกนะคะ ว่าตัวเลขมันจะออกอะไรนะคะ แต่นาคคิดว่า สามสูตรเนี้ยตัวเลขมันไม่เหมือนกัน ถ้าตัวเลขมันไม่เหมือนกัน เราก็สามารถที่จะคั่วสามตัวออกมาได้เลยนะคะ เพื่อนๆพี่คณิตคิดแบบง่ายๆนะคะ ถ้าเป็นหลักของนาคส่วนมากแล้วนาคจะหาหลักแค่ตัวเดียวนะคะ เพราะว่านาคเป็นคนที่ชอบเลขตัวเดียวนะคะเนาะ ถ้าหาเลขตัวเดียวได้นะคะ ก็คือ งวดนั้นๆก็คือจบละ ใช่ คือยิ่งรู้ว่า บนคือบนล่างคือล่าง อย่างนั้นก็คือนะคะ คือคือความมั่นใจมันก็เกือบเป็นร้อยนะคะ เพื่อนพี่ เพราะฉะนั้นก็คือ อ่า หลักการนะคะที่เราจะเอาคะแนนแต่ละครั้งแต่ละงวดนะคะ คือไม่ยากนะคะ เพื่อนพี่เนาะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนาคไม่รู้หรอกนะคะ ว่าเพื่อนๆพี่จะชอบเหมือนนาคไหม นาคเป็นคนที่ชอบหลักเลขตัวเดียวนะคะ นาคถึงพยายามหาตัวเลขตัวเดียวขึ้นมานะคะ นาคหาตัวเลขตัวเดียวก็คือชุดนี้นะคะ นาคพยายามคัดชุดนี้ขึ้นมานะคะ แล้วก็หาตัวดับมาดับแค่นั้นนะคะ แล้วก็ตัวเลข ที่มันจะเด่นขึ้นมาได้นะคะ ก็คือมันมันมันไม่ยากนะคะ เพื่อนพี่เนาะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้อง ดูจากองค์ประกอบตรงนี้ด้วยนะคะ ว่าน่าจะคัดขึ้นมาแบบไหนนะคะเนาะ การเดินของเขามันเดินมากี่งวดแล้วนะคะ แต่อันเนี้ยคือมันเดินยาวนะคะ เพื่อนพี่ดูนะ อันเนี้ยมันเดินมาทั้งหมดเก้างวดแล้วนะคะ งวดที่สิบมันจะเป็นเลขอะไร ก็ต้องรอดูพรุ่งนี้นะคะ พรุ่งนี้นะคะ คือดูตรงไหน อ่า มีคนถามนาคมาเหมือนกันนะคะ <laughs> พรุ่งนี้ดูตรงไหนนะคะ นี่ค่ะ พรุ่งนี้ดูตรงไหน พรุ่งนี้ก็ดูตรงนี้นะคะ เพื่อนพี่ พรุ่งนี้ดูจากตรงนี้นะคะ พรุ่งนี้นะคะ พรุ่งนี้ก็ดูจากตรงนี้นะคะ เนาะ แต่ดูแบบไหนคืออันนั้นนาคขอสงวนลิขสิทธิ์นะคะ ก็คือไม่ได้บอกนะคะ เพื่อนพี่เนาะ ใช่ ดูจากตรงนี้นะคะ ธกสนะคะ ไม่ยากนะคะเพื่อนพี่ แต่ถ้าเป็นส่วนตัวนาคน่าจะหาเลขตัวเดียวนะคะ ถ้ารู้นะคะว่า คือความน่าจะมา คือความน่าจะเป็นน่ะ มันพอที่จะเป็นไปแนวทางไหนได้นะคะ อันนั้นเราก็จัดไปนะคะ เพื่อนพี่นะ แต่ถ้า เป็นสิบหน่วยเนี่ย คือถ้าดับมันเป๊ะนะคะ ถ้าดับมันดับแบบ ดับสนิทอ่ะ มันแบบดับไม่มาเนี่ย มันก็โอเคอยู่นะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ นาคก็จะพูดบอกอยู่เสมอนะคะ คือถ้าไม่ดับตามนาคก็คือให้เอาตามล็อกได้เลยนะคะ ล็อกห้าล็อกหกอย่างเงี้ย ใช่ ล็อกสี่ล็อกสามอย่างเงี้ย ใช่ แต่ตัวเลขที่ชนมันจะชนเป็นตัวไหนคือ มันก็อาจจะมีหลุดนะคะเพื่อนพี่เนาะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็คือมันก็ว่ากันไปตามสูตรนะคะแต่ถ้า เหมือนนาคบอกทุกๆครั้งแล้วก็หลายๆครั้งนะคะก็คือชอบตัวเดียว นะคะ คือนาคกับหาหาเลขตัวเดียวแค่นั้นแหละถ้ารู้ว่าคือบนบนนะคะล่างคือล่างอย่างนั้นน่ะคือโป๊ะไปเลยค่ะเพื่อนๆพี่ แต่ทางนี้ทางนั้นก็คือที่นาคพูดเนี่ยนาคก็ไม่ได้ว่าจะให้เพื่อนๆพี่อันนี้นะคะคือทุกอย่างมันต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะแล้วก็ทางช่องของนาคก็สนับสนุนในสิ่งที่ถูกกฎหมายนะคะซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะเพื่อนพี่เนาะเพราะว่าจริงๆแล้วความชอบมันไม่เหมือนกันนะคะเนาะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นคืออันไหนที่มันเดินดีนะคะนาคก็อยากหยิบยกขึ้นมาให้ดูนะคะว่าตัวเลขนั้นๆหรือความน่าจะมาความน่าจะเป็นมันพอที่จะเป็นไปได้ไหมนะคะเนาะแต่อันเนี้ยสามสูตรที่นาคหยิบยกขึ้นเนี่ยคือหนึ่งตัวเลขเขาออกมาไม่เหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นก็คือการจับสามตัวนะคะถ้าสูตรมันยังอยู่มันก็ไม่น่าจะไปไหนนะคะเพื่อนพี่มันก็จะอยู่ประมาณนี้แหละแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็ต้องเอาชุดนี้นะคะเดี๋ยวก็ไปดูกับชุดที่นาคจะเอาขึ้นมาอีกนะคะก็คือ ที่นาคจะคัดขึ้นมาเนี่ยแล้วก็จะมาดูเลขดับแล้วเราก็จะมาหาหาตัวเด่นกันแค่นั้นของนาคไม่มีเยอะนะคะเพื่อนพี่สูตรอะแต่จริงๆแล้วสูตรที่นาคทำเก็บไว้มันเยอะแต่สูตรที่นาคเอามาใช้คือไม่เยอะนะคะ นาคคิดว่าถ้ามันหลุดแล้วเราก็เอาอันใหม่แค่นั้นนะคะเวียนเวียนดูดูดูสูตรเก่าๆที่เราทำเก็บไว้นะคะแล้วเราก็เอาขึ้นมาใหม่ นะคะแต่อันนี้ก็คือเป็นเป็นชุดสามตัวโต๊ดนะคะที่นาคเอาขึ้นมานะคะเพื่อนๆที่ลองลองไปดูสูตรได้เลยนะคะอันนี้ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อันนี้นับ เพิ่มเจ็ดหลัก แล้วก็อันนี้หมื่นพันนะคะ หกกับเก้าตัวเดียวกันนะคะเพื่อนพี่อย่าลืมนะหกกับเก้านะคะ หกกับเก้ามันเป็นตัวเดียวกันนะคะ เราเพิ่มหกไปอีกหนึ่งหลักก็ได้นะคะเราเพิ่มหกไปอีกหนึ่งหลักก็ได้ เนี่ยค่ะ หกก็เพิ่มเข้ามาในนี้ได้เลยนะคะเนี่ยก็ประมาณนี้นะคะอันนี้นาก็เอามาให้เพื่อนๆพี่ได้ชมนะคะเนาะแล้วก็ ลองดูช่วยกันนะคะเพื่อนพี่ว่าความน่าจะมาความน่าจะเป็นมันพอที่จะเป็นไปได้ไหมนะคะลองรันรันรันตัวเลขดูนะคะ สูตรเจ็ดหลักนะคะสูตรเพิ่มเจ็ดหลักนะคะสูตรเดียวนะคะนาคบอกไว้ก่อนนะคะสูตรเดียวสามารถที่จะใช้ได้ทั้งล่างทั้งบน ทั้งสองตัวทั้งสามตัวนะคะ แล้วก็ใช้ได้ทั้งหวยรัฐบาลไทยฮานอย แล้วก็หวยลาวนะคะสูตรนี้นะคะสูตรเพิ่มเจ็ดหลักนะคะคือมันใช้ได้ แทบจะทุกหวยอ่ะเพื่อนๆพี่ลองไปดัดแปลงดูนะคะว่างๆนะคะลองลองรันตัวเลขออกมาดูนะคะเนาะจริงๆแล้วสูตรไม่ต้องเยอะนะคะสูตรเดียวแต่เราสามารถแยกออกมาใช้ได้หลายๆหวยนะคะเพื่อนพี่ หวยหุ้นก็ยังได้นะคะ นาคบอกไว้ก่อนนะคะเจ็ดหลักอะ่ะเพิ่มเจ็ดหลักหวยหุ้นก็ยังใช้ได้นะคะ เพื่อนพี่หวยหุ้นใช้ได้นะคะ เพื่อนพี่ลองไปรันดูนะคะ รันตัวเลขดูนะคะ ยี่กี่ก็ใช้ได้นะคะ เพื่อนพี่ยี่กี่เนี่ยเป็นอะไรที่ง่ายสุดแล้วนะคะเนาะ นี่ค่ะ เพื่อนๆพี่ลองไปรันตัวเลขได้เลยนะคะเนาะ แต่ก็ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ เพื่อนพี่เนาะทางช่องของนาคก็สนับสนุนในสิ่งที่ถูกกฎหมายนะคะ ถ้ายังไงคลิปนี้นะคะนาคก็ขอจบคลิปเป็นแค่นี้นะคะนาคก็ฝากเพจนะคะ ในเพจในเฟซก็จะเป็นสินค้าในร้านนะคะ แล้วก็ช่อง YouTube ของนาคก็จะเป็นคลิปพระเครื่องนู่นนี่นั่นนะคะ เพื่อนๆพี่ก็เข้าไปกดติดตามชมได้เลยนะคะ ถ้ายังไงคลิปนี้ก็ขอจบคลิปเป็นแค่นี้นะคะ ก็สวัสดีนะคะ